สวัสดีค่ะ ครูแหม่มมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ บ้านเราก็หมักบอระเพ็ด ก็เลยจะมาแนะนำวิธีที่เราจะชำหรือขยายพันธุ์บอระเพ็ดนะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ เลือกก้านเลือกกิ่งที่แข็งแรงแล้วโตเต็มวัยนะคะ มาพาดไว้กับต้นไม้ค่ะ พิงไว้กับต้นไม้ดูที่เขาเอ่อมีร่มเงาแล้วก็โตแล้วนะคะ ก็ไปพาดไว้เฉยๆนี่เลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกใบ เพราะว่าเขามีหากินในอากาศอยู่แล้วนะคะ เขาไม่ได้หากินจากพื้นดินนะคะ หาอาหารทางอากาศนะคะ แล้วก็ส่วนที่สองนะคะ เศษเล็กเศษน้อยต่างๆเหล่านี้นะคะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าชิ้นไหนมันจะขนาดพอดีนะคะ แต่ว่าถ้าเราเอาไปทิ้งไว้ที่โคนต้นไม้หรือตรงที่มีใบไม้ปกคลุมนะคะ เอ่อ บางส่วนนะคะ เขาจะไม่ได้โตทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ บางส่วนจะแตกใบออกมาได้ค่ะ แล้วส่วนหนึ่งนะคะที่ก้านสวยๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครอยากปักชำกันเลยจริงๆจังๆนะคะ ก็เลือกก้านที่สวยๆหน่อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ มาปักชำลงไปที่กระถางก็ใช้ดินปกติธรรมดานี้ได้เลยนะคะ ประมาณ สามสิบ วันนะคะ รดน้ำวันละหนึ่งครั้งก็พอ เขาก็จะแตกใบออกมานะคะ เราก็นำไปลงดินหรือว่าไปลงแปลงได้เลยนะคะ ส่วนบ้านไหนที่จะปลูกในกระถางก็สามารถปลูกไปได้เลยนะคะ เขาชอบเลื้อยพันไปกับตามรั้วตามเชือกนะคะ ถ้ามีรั้วให้เขาพันก็เขาก็จะเลื้อยตามนั้น แต่ว่าถ้าไม่มีนะคะ เขาจะ เขาก็จะเลื้อยไปตามต้นไม้ตามพื้นดินค่ะ รดน้ำปกติได้เลยนะคะ สรรพคุณของบอระเพ็ดก็มีเยอะมากนะคะ ทั้งใช้รับประทานใช้หมักผมใช้ เอ่อ ไล่แมลงได้หมดเลยค่ะ อันนี้เป็นส่วนของต้นไม้ที่แหม่มชำไว้ที่บ้านนะคะ ก็มีหลายอย่างหลายชนิดเลยนะคะ ก็พลูด่าง บันไดสวรรค์ ต้นนี้คือ อันนี้คือหอมญี่ปุ่น ลิ้นมังกร เซราลี่ ผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ ก็ชำไว้เรื่อยๆนะคะ อันนี้พญานาคราช ต้นนี้ทองพันช่างกับบันไดสวรรค์นะคะ เปลือกไข่อย่าทิ้งนะคะ เปลือกไข่มีประโยชน์มาก มีแคลเซียมแล้วก็อุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆนะคะ เอามา เอ่อ บีบวางไว้ที่ข้างกระถางก็จะเป็นปุ๋ยนะคะ ตรงนี้คือต้นลิ้นมังกรนะคะ ใช้ใบเขาขยายได้เลยค่ะ เสียบลงไปในดิน เขาก็จะแตกออกมาเป็นต้นใหม่แบบนี้นะคะ ส่วนบ้านไหนจะนำบอระเพ็ดมาหมักนะคะ ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แหม่มก็จะล้างด้วยเกลือนะคะ ตัดเป็นข้อๆประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ล้างด้วยเกลือจนกว่าน้ำเขาจะใสสะอาดนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็นำไปผึ่งให้แห้งสะเด็ดน้ำ ก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปได้เลยนะคะ ปริมาณบอระเพ็ดสามส่วน น้ำตาลทรายแดงหนึ่งส่วนนะคะ เราหมักขายจนเป็นรายได้เสริมนะคะ ของที่บ้านแหม่มจะหมักน้ำหมักบอระเพ็ดเนี่ยเพื่อไปบำรุงผมรักษารากผมให้แข็งแรงนะคะ ผมนุ่มลื่นเงานะคะ ขวดหนึ่งเราก็จำหน่ายอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ก็แนะนำสำหรับทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มีบอระเพ็ดเยอะนะคะ เพราะว่าสามารถแปรรูปแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายค่ะ แม้แต่ชำมาเป็นต้นก็สามารถขายได้หลายราคาเลยนะคะ กิโลนึงก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ ถ้าขาย เอ่อ บอระเพ็ดสดนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง KruMam Studio นะคะ เราจะหาสาระดีๆมาฝากทุกๆท่านทุกๆวันอีกเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ
Thursday.